บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ดีกว่ามื้อวานหลายคักจ้าทุกคน จะบอกว่าท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาตี 5 นิดๆเนาะค่ะ ก็จะเห็นท้องฟ้าส่องแสงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะดังไฟนึ่งข้าวก็อดบ่ได้เลยค่ะ ที่จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่ง ซ้ำสิดังไฟติดค่ะทุกคน ท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปแบบเร็วเลย ถ้ามื้อใดนอนบ้านหรือว่านอนตื่นสายกว่านี้เนาะค่ะ ก็คงจะบ่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ ใช้เวลาดังไฟแค่บ่โดนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีไปเป็นสีใหม่แล้วค่ะ ปุ๋ยเลยลองตั้งกล้องเบิ่งนะคะ เบิ่งติล่ะจ้าทุกคนค่ะ ปุ๋ยตั้งกล้องไว้เป็นเวลาประมาณ 15-16 นาทีเองนะคะ ก็เบิ่งเด้อจ้า ท้องฟ้าจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังส่องแสงขึ้นมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน เป็นความสุขของคนนอนนาแบบปุ๋ยเลยก็ว่าได้นะคะ ตื่นมาได้เห็นบรรยากาศข้าวเขียวๆแบบนี้เนาะจ้า ก็เอิ้นได้ว่าเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนเลยเนาะจ้า ที่อยากจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน ปุ๋ยเองปุ๋ยก็ยังมีความโชคดีค่ะ ที่ได้อยู่บ้านใช้ชีวิตแบบนี้ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ได้อยู่กับลูกเนาะค่ะ ได้อยู่กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ถึงแม้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะยังบ่ทันได้พร้อม อาจจะยังบ่ทันได้เอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตของเฮานะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังเลยค่ะ อย่างน้อยการใช้ชีวิตของปุ๋ยในแต่ละมื้อก็ยังคงมีความสุขอยู่ หลังจากที่นึ่งข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะย่างถือตะกร้าเข้าสวนนะคะ มื้อนี้เฮาจะมาเก็บแตงกวากันค่ะ แตงกวาเริ่มแบบว่าออกหน่วยพอให้ได้เก็บแล้วเนาะค่ะ ก็เลยว่าจะเก็บไปไว้นะคะ ถั่วบ่เป็นหน่วยเนาะค่ะ ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะตัดถิ่มนะคะ แล้วก็จะปลูกอย่างอื่นทดแทนเข้าไปค่ะ ปลูกแตงกวายังจะดีกว่าเลยนะคะ อย่างน้อยแตงกวาก็ได้ออกหน่วยให้ได้กินเนาะค่ะ แถมดูแลก็บ่ยากพร้อม ถั่วนี่เพลี้ยจะมักมากวนตลอดเลยนะคะทุกคน แตงกวานี่บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะค่ะ บ่ได้ใส่สารเคมีนะคะทุกคน หน่วยเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีพวกร่องรอยของแมลงมากัดมาแทะเนาะค่ะ ตั้งใจว่าจะปลูกแตงกวาอีกจักสองแถวค่ะ ข้างๆกันถัดไปอีกเนาะค่ะ พอได้เก็บกินต่อไป
เขาก็จะมีความแบบว่า <laughs> หน่วยขอลอแคแลจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่งามนะคะ ปลูกเป็นหน่วยได้ส่ำนี้ ได้กินส่ำนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ เก็บตำไปหลายเทื่อแล้ว
นี่ค่ะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะค่ะ ก็จะมีเสียงนกฮ้องแบบนี้แหละนะคะทุกคน บ่จักเสียงนกกาว่าว เสียงกาเนาะค่ะ เสียงนกกระจิบ เสียงนกเอี้ยงค่ะ มีสารพัดนกเลยนะคะ หนำซ้ำไก่เจ้าของค่ะ ก็ขันดีคักขนาดค่ะ มีไก่ต๊อกอยู่สามโตนะคะ หนวกหูมากๆเลย แตงกวาของเฮามื้อนี้เฮาก็จะทยอยเก็บเนาะค่ะ หน่วยใดหน่วยน้อยเฮาก็จะเก็บไว้นะคะ ไว้ถ้าเก็บเทื่อหน้าเนาะจ้า ฟักทองที่ปุ๋ยปลูกใส่ถุงปลูกแสนดีไว้สองถุงค่ะ ตอนนี้ขึ้นค้างแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะ บริเวณด้านหลังของปุ๋ยนี่นะคะ ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ค่ะ ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะปลูกแตงกวาเพิ่มอีกนะคะ ปลูกสิหลายๆแหน่เนาะจ้า จะได้แบ่งญาติพี่น้องกินนำนะคะ รอบนี้ปลูกนิดเดียวเองค่ะ แถมเป็นหน่วยบ่งามพร้อมนะคะ ทุกคน ก็เลยบ่ค่อยได้แบ่งญาติพี่น้องกินเลย ได้แตงกวาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะมาเก็บบักพริกนะคะ ทุกคน อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นพริกอีหยังนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดปานใดจ้า เมื่อวานปุ๋ยไปตัดไม้ไผ่มาได้สองลำเนาะค่ะ ตั้งใจว่าจะเฮ็ดค้างแตงโมนั่นแหละนะคะ พอไปตัดมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดต่อเนาะจ้า เพราะว่าฝนมันสิตกแล้ว พริกก็มีตั้งแต่เม็ดน้อยๆนะคะ คุณยายบอกว่าช่วงเมื่อกี้มันแล้งเนาะค่ะ ฝนบ่ตกนะคะ พริกก็เลยมีความรสชาติแบบเผ็ดขึ้นมาจากปกติค่ะ พริกหน่วยน้อยๆนี่ปุ๋ยไปซื้อเมล็ดมาตั้งแต่พุ้นเด้ค่ะ ศูนย์ทดลองเพาะพันธุ์ผักอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะจ้า อยู่ศรีสะเกษนะคะ พอได้มาแล้วปุ๋ยก็มาหว่านใส่กระถางไว้เนาะจ้า งอกดีๆนะคะ ปุ๋ยก็เลยเอามาเหน็บใส่ค่ะ ปกติแล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นคูของบักแตงเนาะจ้า คุณยายปลูกแตงกวานี่แหละนะคะ พอแตงกวามันเบิดเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยเอาต้นพริกมาเสียบไว้แทน ตอนแรกก็นึกว่าตั้งแต่สิบ่เป็นหน่วยให้ได้กินเด้ค่ะทุกคน แต่ว่าก็ออกหน่วยมาหลายรุ่นแล้วนะคะ ปุ๋ยก็ได้เก็บกินมานี่โดนเติบแล้ว นี่แหละเนาะค่ะ เขาว่าปลูกอิหยังก็ได้กินอันนั้น ส่วนอันนี้เป็นต้นบักเขือค่ะ ที่ปุ๋ยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ตอนที่เก็บบักเขือนั่นเองเนาะจ้า ตอนนี้นะคะ จักว่าแม่นอิหยังมากินใบของเขาค่ะทุกคน ใบสอยเบิดเลยนะคะ เฮาก็จะได้หายามาฉีดอีกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะลองเอายาเส้นที่ปุ๋ยหมักไว้เนาะค่ะ มาฉีดไล่เบิ่งนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นบักเขือที่ปุ๋ยขุดหลุมปลูกเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นมาเฮ็ดคูขึ้นให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ หน้าฝนจั่งใดเด้อ โดนๆฝนจั่งสิตกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า แห้งแล้งแฮงคักทางบ้านปุ๋ย ขนาดพู้นนาตีนบ้านก็ยังฝนตกมาน้ำบ่หงเนาะจ้า นับประสาอิหยังกับนาโคกแบบเฮา พริกหน่วยใดที่มันสุกแดงแบบนี้เนาะจ้า ถ้าจ่งไว้นะคะ กาก็จะมากินค่ะ ปุ๋ยก็จะเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้ปุ๋ยคิดอยากจะกินแกงหน่อไม้เนาะค่ะ ใส่ปลาหมึก ใส่บักบวบนะคะ ใส่ยอดฟักทองไปจั่งซั้นเนาะจ้า ก็เลยเก็บบวบไปสองหน่วย ย่างย้อนกลับมาที่สวนผักของเฮาค่ะทุกคน แตงโมตอนนี้นะคะ เริ่มเป็นเครือเลื้อยแล้วค่ะ ต้นนี้ก็คือปุ๋ยปลูกตั้งแต่ก่อนหมู่นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ยามแลงเฮาจะมาเฮ็ดค้างให้เพิ่นเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นฟักทองเนาะจ้า ปุ๋ยจะมาตัดแขนงของเพิ่นออกนะคะ จะมีแขนงเกิดขึ้นมาหม่องบริเวณโคนต้นเนาะจ้า ถ้ามื้อใดเฮามีเวลาว่าง เฮาจะไปเอาดินมาใส่ถุงปลูกแสนดีไว้เนาะจ้า จะทยอยปลูกฟักทองอีกนะคะ ทุกคน อยากปลูกหลายๆค่ะ มื้อนี้เฮาก็เก็บผักได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ยอดฟักทองมานำนะคะ กะว่าจะไปใส่แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกนั่นล่ะค่ะ ยอดฟักทองหวานๆนะคะ แกงใส่กันกับหน่อไม้เข้ากันดีคักขนาด คุณยายเห็นเฮาเข้าสวนก็ย่างมาคือกันค่ะ ต้นบักหุ่งนะคะ ทุกคน มันเป็นเชื้อราค่ะ ปลูกบ่เป็นซ้ำนะคะ ถอนถิ่มจ้า บัดทีนี้นะคะ ก็เลยปลูกใหม่ซ้ำค่ะ คุณยายนี่บ่ย่อท้ออีหลี ต้นบักหุ่งเกิดเองก็มีหลายต้นอยู่เด้อจ้า แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปจิ้มมาปลูกนะคะ เก็บดอกฟักทองมาแล้วค่ะ แมลงก็ยังตามมาอยู่นะคะ เก็บผักเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะมาหาเก็บใบยานางนะคะทุกคน ใบยานางก็อยู่ในโพนปวกหน้าเถียงนาเฮานี่ล่ะค่ะ เป็นต้นขี้เหล็กเนาะค่ะ หม่องนี้นะคะ ผักทั้งเบิดปุ๋ยก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ผักบ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะ บ่ต้องกังวลอิหยังเลยนะคะ ล้างเอาดินออกแค่อย่างเดียวก็พอแล้ว ปุ๋ยมีความคิดที่อยากจะเฮ็ดให้เถียงนาของปุ๋ยเนาะจ้า ทุ่งนาของปุ๋ยเป็นสถานที่พักผ่อนที่แบบว่าเราสามารถพักผ่อนได้ทุกมื้อนะคะ เปรียบเสมือนเราไปเที่ยวเนาะจ้า ตอนนี้ปุ๋ยมีโครงการในหัวขึ้นมานะคะ ว่าปุ๋ยอยากจะเฮ็ดบ้านไม้หลังหนึ่งค่ะ เป็นบ้านไม้หลังน้อยๆนะคะ เฮ็ดจากไม้มือสองเนาะค่ะ ปุ๋ยอยากเฮ็ดไว้ประมาณว่ากลางทุ่งนาเนาะค่ะทุกคน หลังนี้คุณยายเพิ่นก็อยู่ไปแล้วเนาะค่ะ ทั้งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ มันก็แบบว่าประมาณว่ามันบ่ได้บรรยากาศจั่งซี้นะ อยากเฮ็ดไว้สำหรับพักผ่อนสไตล์รีสอร์ทแบบนอนเว็นเบิดมื้อจั่งซี้นะค่ะทุกคน เอาไว้ถ้าเป็นออฟฟิศน้อยๆ พากย์เสียงตัดคลิป บริเวณรอบๆเนาะจ้า เต็มไปด้วยป่าข้าวจั่งซี้แหมค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้แค่คิดค่ะทุกคน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ความคิดซื่อๆ ปุ๋ยก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ที่ปุ๋ยย่างไปเมื่อกี้ ปุ๋ยอยากจะเฮ็ดไว้หม่องหั้น เฮ็ดไว้พักผ่อนเงียบๆคนเดียวจั่งซี้นะจ้า เอาล่ะค่ะ ตื่นจากความฝันซะก่อนเนาะค่ะ คุณยายใช้ให้มาเก็บกระบุกนะคะทุกคน ยายบอกว่ามีกระบุกอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยถือคุกับมีดมานะคะ ตอนแรกปุ๋ยว่าปุ๋ยจะแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งเนาะจ้า แล้วก็ใส่ผักที่ปุ๋ยเก็บมานะคะ แต่ปุ๋ยคิดว่าค่ะ คุณยายลาวสิเปลี่ยนแผนเฮา พอเฮาไปเก็บยานางกลับมาเนาะจ้า คุณยายก็บอกว่ากระบุกก็มีอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิแกงใส่หยัง เพิ่นว่าเนาะค่ะ เฮาก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวสิไปเก็บให้ นี่แหละเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นหน้าที่กระบุกมันเกิดแบบนี้นะคะทุกคน เฮาก็จะเอาลำเขาไปเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ ก่อนที่จะเฮ็ดก็ต้องลวกหรือว่าต้มก่อนเนาะจ้า จักน้ำหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความคันของเขาออก ปุ๋ยก็จะเก็บใบติ้วไปใส่นำเนาะจ้า ต้นบุกบางแบบเนาะจ้า มันจะคันนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเป็นต้นใหญ่ๆ มีหนามหลายๆเนาะค่ะ แบบนั้นเวลาเอามาเฮ็ดกับข้าวจะมีความคันค่ะ แต่ว่าอันนี้ค่ะ ลำเขาจะค่อนข้างที่จะเกลี้ยงนะคะ ตุ่มบ่ใหญ่เนาะค่ะ เป็นตุ่มน้อยๆนะคะทุกคน อันนี้เวลาเอาไปเฮ็ดกับข้าวจะบ่ค่อยคันนะคะ คนนี้เป็นพี่ชายของปุ๋ยเด้อจ้า เพิ่นย่างมาตั้งแต่เถียงนาเพิ่นนะคะ ก็จะย่างลัดมานำคันแทเนาะจ้า เกิบก็บ่ใส่ รองเท้ามีอยู่เด้อจ้า แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์นะคะ เสื้อผ้าปุ๋ยซื้อให้สองชุดเนาะจ้า แต่ว่าใส่แค่ชุดเดียวค่ะ ใส่ชุดเดียวมานี่หลายมื้อแล้วนะคะทุกคน บ่ทันเปลี่ยนอยู่ ก็จักสิว่าจั่งใด คันเฮาบอกเฮาเว้าก็เคียดให้เนาะจ้า เว้าบ่ได้เลย เฮาว่าละตั๋วคุณยายเพิ่นสิเปลี่ยนแผนเฮาเนาะจ้า เพิ่นจะแกงขมุกนะคะทุกคน หรือว่ากระบุกเนาะจ้า ใส่เห็ดเผาะซั้นเด้บัดทีนี้ เฮาผัดอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกไปจั่งซั้นเนาะจ้า กะว่าจะแกงแบบว่าน้อยๆ กินคนเดียวจั่งซี้นะ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนมักกินนำ มื้อนี้ก็คงจะเป็นกับข้าวฝีมือคุณยายอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน ปุ๋ยก็จะอาสาเป็นลูกมือก็แล้วกันนะคะ ตำยานางให้เนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังจ้า มื้อใหม่จั่งแกงกินใหม่ก็ได้นะคะ มื้อนี้เฮ็ดตามใจคุณยายไปซะก่อน ถึงลาวจะสติบ่ดีเนาะจ้าพี่ชาย แต่ว่าลาวก็ฮักหลานเด้ค่ะ มีพี่ใจดีคนนึงเนาะค่ะเพิ่นทักมาอยากจะส่งเสื้อผ้ามาให้พี่ชายปุ๋ยนะคะปุ๋ยขอขอบคุณมากๆเลยนะคะจากนั้นแล้วก็มีพี่หลายๆคนเลยนะคะอยากจะส่งเสื้อผ้ามาให้ปุ๋ยเนาะจ้ากับคนในครอบครัวนะคะปุ๋ยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งหรือเสื้อผ้ามือสองเนาะจ้าปุ๋ยก็รับค่ะทุกคนบ่ได้รังเกียจเลยปุ๋ยรู้สึกดีใจและก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูปุ๋ยกับครอบครัวขนาดนี้แต่บางเทื่อปุ๋ยเองปุ๋ยก็รู้สึกเกรงใจมากๆเลยนะคะถ้าปุ๋ยบ่รับปุ๋ยก็ย้านเสียน้ำใจของคนที่เขาอยากจะให้ค่ะก็คิดซะว่าคนที่ให้ปุ๋ยก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเด้อจ้าขอให้ร่ำรวยเนาะจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญไปในภายภาคหน้าค่ะค่ะตั้งแต่เว้าจ้าตอนนี้คุณยายเฮ็ดกับข้าวไปฮอดไสแล้วเนาะนะคะในระหว่างรอเนาะจ้าปุ๋ยก็จะมาปอกแตงกินนะคะทุกคนจะบอกว่าแตงแบบนี้รสชาติหวานมากๆเลยค่ะแล้วก็กรอบแห้งนะคะ
นอก ค่ะ ที่ นี่ คุณยายใส่เห็ดเผาะไปเบิดถุงเลยค่ะทุกคนเห็ดเผาะก็แม่นเห็ดเผาะเฒ่าบัดทีนี้สิยำได้บ่น้อ
ใส่เห็ดเผาะใส่กระบุกใส่หน่อไม้เนาะจ้าแกงรวมกันใส่ไปหลายๆอย่างเนาะจ้าทางบ้านปุ๋ยนะคะคุณยายเพิ่นจะมาแกงแบบนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าปุ๋ยน่ะอยากจะกินแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกนะคะบ่แล้วดอกจ้ามื้อใหม่เฮาก็สิได้ไปหาหน่อไม้มาแกงอีกคือเก่ามื้อนี้คุณยายเพิ่นก็จะแกงตามใจเพิ่นเนาะจ้าเอารสชาติตามที่เพิ่นอยากกินนะคะใส่ผักอีตูลงไปหลายๆเนาะจ้าผักอีตูก็เก็บข้างๆเถียงนาเฮานี่ล่ะค่ะหอมห่วยๆเลยจ้าบัดทีนี้ทางนี้ก็หิวข้าวเนาะจ้าก็เลยว่าคุณยายมันสุกแล้วล่ะปานนี้นะคะตักมากินเถาะเนาะจ้าเพราะว่าแกงหอมแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้นะคะขมุกเสียเบิดจ้าทุกคนแกงด้นหลายเนาะจ้ากะบุกก็เลยเปื่อยสำหรับคลิปนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนเด้อจ้าทุกคนเป็นคลิปที่ยาวแน่อยู่นะคะ11นาทีเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะสวัสดีค่ะ
แกง